สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot Tarot วิ่ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง <laughs> มีคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาดูการ์ตูนปล่อยค่ะดูไปอ่ะทีนี้คลิปนี้เป็นพลังงานของ Energy สิบสอง ราศีไข่จะทยอยลงให้ครบขอโทษทุกคนมากๆจริงๆจากใจที่เดือนนี้ล่าช้ามากๆเพราะว่ามีเหตุหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เพิ่งฟื้นตัวจากการเจ็บคอแล้วก็แอนดรูไม่สบายทั้งอาทิตย์เลยแล้วก็กลับมาวีคแรกก็คือเป็นการกลับมาที่ ดี ซี อย่างล่าช้าก็กำหนดมากๆเลยทำให้เหมือนเสียเวลาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเกือบเกือบอาทิตย์เลยอะอืมกว่าจะแบบเซตอะไรหลายอย่างกว่าจะเคลียร์หลายอย่างแล้วก็พอมาอาทิตย์ที่ผ่านมาตรงนี้ก็ พักฟื้นกันอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ไข่แบบดูเหมือนไม่ไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องทุกวันเหมือนเหมือนที่เคยนะคะฉะนั้นตอนนี้ก็จะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยเหมือนเดิมนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจไอ้นี้อะ ยินดีต้อนรับทุกคนก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดอะไรก็ได้ให้เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะคลิปนี้เป็นพลังงานของชาวพิจิกค่ะชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกนะคะมีความเกี่ยวข้องกับพิจิกหรือเป็นชาวสองก็มาดูได้นะจ๊ะทุกคน อ่าโอเคไข่ขอประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมแล้วก็ขอจะขอพูดทุกคลิปเลยเพราะว่ามีคนที่ยังไม่เข้าใจตรงกัน กับ condition หรือเงื่อนไขตรงนี้ของไข่จริงๆมันไม่ได้ยากหรอกคือมันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากๆแต่บางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้อ่านรายละเอียดครบแบบที่ไข่โพสต์ในโซเชียลหรือพูดในคลิปแต่ละคลิปตลอดนะคะคือ ตอนนี้ไข่มีโปรโมชั่นที่เป็นโปรหนึ่งเก้าเก้าซึ่งเป็นคนเออซึ่งเป็นโปรที่คนมาจองทุกวันเลยแล้วก็รวมถึงโปรหลักที่เป็นโปรสามเก้าเก้าห้าเก้าด้วยแล้วก็โปรเสริมด้วยใครที่ต้องการจะดูโปรแบบอย่างเช่นว่าเออราคาถูกๆอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นโปรด่วนๆไข่ทำโปรนี้มามันเป็นโปรที่ดึงออกมาจากโปรสามเก้าเก้าซึ่งดึงมาจากเซตคำถามเท่านั้นถามได้ไม่เกินสามข้ออ่านไพ่ไม่ถึงห้านาที ไม่มีไพ่อย่างอื่นอะไรเลยก็คือเป็นสำหรับคนอย่างเช่นงบน้อยหรือคนที่ต้องการรู้เรื่องด่วนๆอะไรแบบนี้เออนะคะก็จองคิววันนี้ได้พรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นการอ่านไพ่แบบกระชับสั้นๆ โปรนี้จะเป็นโปรรับจำกัดต่อวันสามคิวเท่านั้นเพราะว่าไข่มีคิวยาวของคิวหลักกับคิวเสริมรันไปยาวมากเรื่อยๆทีนี้อ่ะสำหรับใครที่ต้องการจะดูคุ้มๆก็จะเป็นพวกโปรสามเก้าห้าเก้าบางทีเจ็ดเก้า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 หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้า มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนอยากคำถามมากน้อยแค่ไหนไม่ไม่เท่ากันทีนี้โปรหลักจะคุ้มมากตรงที่ได้ไพ่รักนางฟ้าได้เห็นพลังงานไพ่รักด้วยแล้วก็ได้พลังงานไพ่รวมพื้นดวงแถมสิบห้าใบจากไข่ด้วย แล้วก็ได้ไพ่ใช้คำถามแถมด้วยไพ่รวมไพ่หลักโปรหลักทุกโปรอ่านไพ่ถึงสามเซตแต่ถ้ายิ่งราคามากขึ้นการถามคำถามก็ยิ่งจะเจาะถามหลายถามได้หลายข้อมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ <coughs> ต่อมาโปรโปรโปรเสริมก็คือจะเป็นโปรส่องความรู้สึกนะคะจะมีให้ส่องความรู้สึกทั้งเป็นไพ่พิเศษหายากในการดูดวงทั่วไปอืมมันเป็นการส่องสไตล์ของไข่นะคะอืม ต้องบอกว่าอ๋อค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ limited นิดนึงนะคะ เอออันทีนี้ใครที่จะมาดูไพ่ก็ทักมา add ไลน์มานะขอความกรุณาสำหรับคนที่ add ไลน์มาขอคนที่พร้อมจองคิวเท่านั้น คนที่พร้อมโอนจองคนที่พร้อมจองคิวคนที่พร้อมดูดวงถ้ายังไม่พร้อมยังไม่มั่นใจลังเลหรือยังไม่สะดวกจองคิวอะไรคืออย่าเพิ่ง add มาเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าไข่ต้องการให้คนที่เขาต้องการจองด่วนเขา add มาได้ก่อนเพราะว่ามีหลายท่านที่เคยแบบพยายามติดต่อมาช่องทางอื่นแล้วบอกว่า add ไม่ได้อืม add ไม่ได้จนไข่หาทางให้หลายๆท่าน add มาได้แต่มันก็ทำให้ไข่ต้องเหมือนแบบทำงานแบบ double job แล้วก็คือมีความเครียดนะคะเพราะว่าเหมือนแบบบางคนคืออยากจะดูมากแต่แบบว่าดูไม่ได้เลยแบบนี้และ add ไม่ได้ เพราะว่าการดูในไลน์เวลาส่ง ส่งเสียงหรือว่าอ่านไพ่ให้อ่ะมันจะสามารถอัด voice ได้ยาวมันไม่กำหนดถ้ามันเป็นอย่างเช่นแบบพวกเอ่อ Facebook Messenger มันกำหนดเวลาสั้นหนึ่งนาทีเท่านั้น นะนี่คือตัวนี่คือเหตุผลของไข่ด้วยแล้วก็ไลน์ไข่สามารถเห็นอะไรที่แบบว่ามันมันมันเหมือนคล้ายๆกับส่งข้อมูลส่งภาพส่งอะไรมันมันเร็วกว่าสำหรับไข่นะอืม อ่ะทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยสิว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเคความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกความรักชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยนะคะ ความรักพลังงานของพิจิกเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อย ความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยสิ พิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้างความรักความสัมพันธ์ของพิจิกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยขอดูหน่อย ว้าว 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 Calling in your soulmate ค่ะพิจิกเรียกหา คนรักอยู่แรงแรงกล้ามากๆเลยมีคนตรงนี้ที่มีพลังงานแรงกล้าที่เรียกหาคนรักภาวนาสวดมนต์อธิษฐานหรือว่า affirmation หรือว่า visualize ต่างๆตรงนี้ มีคนตรงนี้ที่คุณรอคอยคนคนรัก คุณรอคอยคู่รักรอคอย soulmate อย่างจริงจัง แล้วก็มีพลังงานบวกด้วยอยู่ตรงเนี้ยอืมมีพลังงานบวกอยู่ด้วยนะค่อนข้างมี energy บวกอยู่ตรงนี้แฝง มีไพ่พลังงานสวยมาก True Love ค่ะเอ้ยกรี๊ดกรี๊ดพลังงานมี True Love ขึ้นด้วย This is a romance of a lifetime.
มีคนสำลักน้ำลายตัวเอง ใจเย็นเลิกใจเย็น cool down โอเคไหม Are you alright? Are you okay? ฮะ คนเก่ง เก่งจังเลย เก่งจังเลย ไอเก่งจังเลย ฮะ เก่งมาก โอเค มาพลังงานมี energy true love ต้องบอกว่า energy นี้ พิจิก บางท่านตรงนี้มีรักแท้แล้วค่ะ หรือคุณเกี่ยวข้องกับรักแท้แล้วในชีวิตตรงนี้ หรือบางคนตรงนี้น่ะ คุณอยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่ใกล้รักแท้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะใครที่เรียกหาคนรัก soulmate อยู่อะสังเกตดูดิไพ่คุณมีพลังงาน energy ที่มันสัมพันธ์กันตรงที่ พลังงาน soulmate แล้วก็ true love ฉะนั้น energy ตรงนี้มีคลิปนี้ของพิจิกที่มัน ที่มันใกล้หรือเขาเรียกว่าพลังงานของคุณกับรักแท้ใกล้ชิดหรือใกล้เคียงหรือใกล้เข้ามาตรงนี้มากๆ บางคนอาจจะได้เกี่ยวข้องแล้วด้วยนะคะ เออ ทีนี้ ขอมาดูพลังงานหน่อยสิ เป็นยังไงบ้าง ดูหน่อย ดูหน่อยค่ะ อ่ะดูหน่อยสิ ดูหน่อย ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกหน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ไหนดูหน่อยสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยขอดูหน่อยสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไร ว้าว ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยไหนดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก พลังงานตรงนี้มีพวกอย่างเช่นรักต่างวัยสองรักต่างชาติ หรือพลังงานตรงนี้มี energy ของคนบางคนที่รอรอใครกลับเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางท่าน อืม พลังงานรักของชาวพิจิกเป็นยังไงขอดูหน่อยนะคะ Oh my god <laughs> กรี๊ดดังๆเลยเอเดนกรี๊ดกรี๊ดเอเดนส่งเสียงเลยลูกเอเดนส่งเสียงส่งเสียงให้ชาวพิจิกหน่อยสิ ส่งเสียงให้พี่ๆชาวพิจิกหน่อยสิ ไพ่แบบหืม ลิงก์กับลิงก์กับไพ่นางฟ้ามากๆทุกคนสุดๆลิงก์กับไพ่นางฟ้ามากๆเลยอ่ะโหพระเจ้า ไพ่พลังงาน energy นี้ห้าดาบค่ะ เอ่อเขาเรียกว่า energy ในช่วงใกล้ตรงนี้หรือในอดีตอะพิจิกคุณอาจจะเจอใครเดินหายจากคุณไป หรือคุณอาจจะเดินหายจากใคร เงียบกับใคร ห่างกับใคร เลิกกับใคร หรือมีแบบว่าคนที่เป็นลักษณะของ separate กันไปตรงนี้นะคะ มีพลังงานแบบนี้ได้ ทีนี้ energy ตรงนี้สามารถเกี่ยวข้องในพลังงานตอนนี้ หรือใกล้ๆนี้หรือในอดีตมาได้ อย่างที่บอกทีนี้ไพ่มี energy นี้ค่ะไพ่ใหญ่ในวันนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ที่สำคัญไพ่แบบไพ่มีพลังงานที่เป็น energy ของ True Love กับ Soulmate ขึ้นเลยแหละ เออ ไพ่ดูนะคะ ไพ่มีพลังงานนี้ energy ของสองเหรียญ สองเหรียญตรงนี้นะคะ ไพ่นี้พลังงานต้องบอกว่า energy นี้เนี่ย มีพวกพิจิกที่ดีลกับชาวธาตุดินได้ด้วยคือกันย์พฤษภมังกร หรือดีลกับชาวราศีสิงห์ธาตุไฟได้ด้วย หรือชาวราศีกุม อืม แล้วก็ชาวพวกราศีลมได้ด้วยที่เป็นเอ่อเมถุนตุลกุมนะคะ ทีนี้ไพ่ energy แบบนี้คือเป็นพลังงานของการ balance หรือว่าพยายามที่จะเอ่อหาสมดุลกับพลังงานความรัก อาจจะเป็นพลังงานของ energy สาของคนที่แบบว่าอย่างเช่น คุณอาจจะเหมือนใช้ชีวิตเพื่อแบบว่า balance ตัวเองให้ให้มีพลังงานที่หลาย ๆ อย่างตรงนี้ลงตัวในเรื่องของตัวเองในเรื่องของความรักด้วย หรือในหนึ่งคือถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย คุณจะรอพลังงานใครที่เข้ามาจี้นี้ด้วยคือไพ่ strength คือเป็นไพ่สิงห์พิจิกคุณอาจจะดีลกับชาวสิงห์หรือคุณอาจจะมีพลังงานสาที่ว่า คุณเหมือนคล้ายๆกับเอ่อดีลกับพวกรักต่างวัย หรือเป็นพวกพลังงานต่างชาติอะไรแบบนี้ได้หรือบางคนมีรัก long distance ได้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ อืม หรือเป็นพวกพลังงานศาสตร์ที่ว่า ใครบางคนตรงนี้เนี่ย มันจะมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของคลิปนี้ที่มีคนที่เอาอีกคนนึงอยู่ได้ หรือ control อีกคนนึงอยู่ได้นั่นเอง และเป็นพวกรอใครที่กลับเข้ามาในชีวิตด้วยไพ่พลังงานมี energy นี้ Hermit บางคนนะคะ เป็นพิจิกดีลกับราศีกันย์ได้ด้วยค่ะ ทีนี้ energy แบบนี้มันจะมีชาวพิจิกบางคนที่เป็นโสดด้วย หรือใช้ชีวิตแบบ meditation ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่า inner peace meditate single hermit time นะคะ มันจะมีพลังงานของ energy แบบนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วก็บางคนตรงเนี้ยคู่รักของบางท่านตรงนี้เป็นพวกพลังงานลักษณะที่อย่างเช่น แบบว่ามีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่อายุมากแก่กว่ามาก ๆได้ด้วยตรงนี้ อืม ทีนี้พลังงานนะคะ ไพ่สวยตรงนี้มากๆ เพราะว่าไพ่คุณมี calling in your soulmate ไปแล้ว ไพ่มี true love ไปแล้ว ไพ่ของคุณได้ไพ่นี้ค่ะ สองถ้วยกับ True Love คืออะไรอะ ไพ่มันลิงก์กันเห็นปะไพ่คุณมีพลังงาน Soulmate Calling อยู่ตรงนี้ เรียกหา Soulmate มี True Love ในไพ่หลักแล้วมีพลังงานสองถ้วยด้วย Energy ในคลิปนี้ต้องบอกตรงว่ามีคนตรงนี้ที่เจอหรือเกี่ยวข้องกับรักแท้แล้วในคลิปนี้ อืม แน่นอน แน่นอนถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้มีคนที่เกี่ยวข้องกับรักแท้ตรงนี้แน่ๆ หรือถ้าเป็นใครของพิจิกตรงนี้ที่รอใครเข้ามาในชีวิตอยู่ soulmate หรือ True Love ของคุณกำลังเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เออ ทีนี้ไพ่มี energy นี้ด้วยเก้าเหรียญ พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า energy ของหลายๆท่านตรงนี้น่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะ มันจะมีพลังงานลักษณะ energy ของคุณที่แบบว่าในเรื่องของความรักมันจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่บางคนนี้ก็อาจจะเป็นพลังงานของการที่ว่าบางคนอาจจะโสดอยู่ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป อืม แต่ในเรื่องอื่นๆก็ถือว่าโอเค แต่แค่รอพลังงานของความรัก เพราะพลังงานตรงนี้มี energy ของไพ่ที่เป็นลักษณะของ energy single ขึ้นมาถึงสองใบ อืม บางคนที่เป็นพิจิกสดๆ ก็จะเป็นแบบพวกสดๆ สวยๆ รวยๆ มากๆ อะไรแบบนี้ได้ หรือเขาเรียกว่า คือไม่ต้องรวยๆ มากๆหรอก ก็คือ มันเป็นคำฮิตอะเนาะ เป็นวลีฮิต คือ ถ้าโสด สวยหล่อ โสด สวย รวยหล่อ อะไรก็คือเหมือนคล้ายๆกับชีวิตด้านอื่น ก็คือใช้ชีวิตของคุณไปดีไป แล้วก็รอพลังงานความรักแบบสวยๆ หล่อๆ ไปนะคะ เออ พลังงานนี้มี energy ไพ่ที่ดีนะ ไพ่ดี นี่ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย energy นี้คือพลังงานลักษณะของอัศวินถือดาบ ไพ่มีพลังเกี่ยวข้องกับราศีเมถุนตุลกุมได้อย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่มี energy นี้ด้วยค่ะ The Star นี่คือไพ่ราศีกุมด้วย มีพิจิกตรงนี้ที่ดีลกับกุม แล้วต้องบอกว่า energy ตรงเนี้ย มันมีพลังงานของใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณหลังจากนี้อย่างรวดเร็ว สำหรับบางท่านตรงนี้นะ เออสำหรับบางท่านตรงนี้ ทีนี้ไพ่มี energy นี้ด้วย พลังงานของการรอรัก แล้วมันเป็นคนในคลิปนี้บางท่านที่เป็นพิจิกที่เกี่ยวข้องกับพวก long distance ได้ด้วยอยู่ตรงนี้ อืม รอความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอีกขั้นกับใครบางคนด้วยเช่นเดียวกัน พลังงานไพ่ถือว่าโอเคเลยอะแล้วมีไพ่มีไพ่ soulmate มีไพ่อ่า คู่อยู่ตรงสองถ้วยด้วย ไพ่พลังงานลักษณะตรงนี้ไพ่เหรียญตรงนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ เพราะว่าไพ่นอกจากจะมีเก้าเหรียญแล้วมีไพ่สิบเหรียญด้วยค่ะ ไพ่ดีมากเลย ถ้าใครที่เป็นพลังงาน energy ของคู่รักที่ดี มันก็จะมีพลังงาน balance อยู่ตรงนี้แหละ อืม แล้วมันก็จะมีพลังงานลักษณะเหมือนหยินกับหยางด้วยที่เป็นพลังงานลักษณะที่ว่าคู่รักจริง ๆ มันจะต้องมีอีกคนนึงที่เอาอีกคนนึงอยู่ นึกออกปะถ้าถ้าสมมติอย่างเช่น สถานการณ์บางอย่างคนนี้ต้อง control อ่ะอันนี้ก็ปล่อยให้คนนี้แบบเป็น leader ไป แต่สถานการณ์บางอย่างในความสัมพันธ์หรือเรื่องราวในชีวิตคู่รักของแต่ละคู่ บางช่วงก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายหนึ่ง control หรือสลับกันอะไรแบบเนี้ย เออแต่ส่วนมากมันจะมีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นเหมือนคล้ายกับ leadership ในคู่รักตรงนี้ของในคลิปนี้ด้วย อืม ทีนี้ไพ่มีพลังงานไพ่สิบเหรียญที่ดีมากเลยค่ะ เป็นไพ่พลังงานรักที่บวกมากๆ แล้วก็เป็น energy ของครอบครัวด้วยอยู่ตรงนี้ ไพ่ดูดิ ไพ่ดีมากเลยอะไพ่มี energy สองถ้วยสิบเหรียญ ไพ่ดี ไพ่ดี ไพ่มี energy ของไพ่นี้ห้าถ้วย อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆหรืออะไรเก่าๆนะคะ ของพิจิกก็พยายามปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเก่าๆหรือเป็นเรื่องลบๆที่มันเป็นอดีต เราไปกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะ ทีนี้พลังงานของพิจิกในคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บางคนยังมีอะไรที่เกี่ยวกับในศาสตร์ของอดีตอยู่ค่ะ เป็นบางคนที่ยังนึกถึงอดีต หรือยังนึกถึงใครในอดีต อืม ยังมีความรู้สึกเสียใจในอดีต หรือเขาเรียกว่าอืมมันเหมือนคล้ายๆกับมีทั้งความเสียใจแล้วบางคนก็มีทั้งพลังงานลักษณะที่แอบคอยอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไพ่ตรงนี้มีพลังงานชัดมากที่ energy ของคลิปนี้มีคนที่เจอรักแท้แล้ว เออ มีคนตรงนี้ที่เจอรักแท้แล้วอยู่ตรงนี้ด้วย หรือเจอคู่แล้วในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็นพิจิกที่รออยู่มารับพลังงานบวกตรงนี้ไปนะ เพื่อให้คุณได้มีคู่และดึงคู่มา เพราะว่าไข่แนะนำเลยนะ ไพ่คุณมี Hermit ด้วย ไพ่คุณมี The Star ด้วย Calling in your soulmate ที่เป็นไพ่ prayer affirmation meditation visualize พลังงานตรงนี้นะคะ คลิปนี้ขอแนะนำว่าให้หลาย ๆ ท่านตรงนี้สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิหรือ affirmation หรือดึงพลังงานบวกเรียกเยอะ ๆ นะคะ ใครที่รอคนโสดหรือคุณโสดเออโทษ ใครที่รอคนรัก ใครที่คุณโสดที่เป็นพิจิกโสดขอให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะไพ่นี้จะมีพลังงานบวกมากๆ อืม พลังงานบวกของการเรียกคนรักเข้ามาในชีวิต จริง ๆ แล้วมันมีเยอะมากเลยนะ พวกคลิปที่เป็น affirmation ต่างๆ คลิปที่ฟังเหมือนสมาธินอน หรืออะไรก็ตามอ่ะ ในปีก่อนๆอ่ะ ไข่ทำบ่อยมาก คือเป็นช่วงโสดที่แบบว่า ทั้งดูไพ่ทั้งอัดคลิป แล้วก็ฟังพลังงานบวก ฟัง energy บวกๆ เยอะๆ ทุกวันเลย แล้วก็ฟังอะไรที่เป็นสมาธินอนอะไรแบบนี้ด้วยมันดีมากค่ะทุกคนแนะนำนะคะโอ้ใครที่ทำอยู่แล้วดีมากทำต่อไป ใครที่ยังไม่เคยลองดูค่ะนะคะอ่า energy นี่ขอดูหน่อยสิพลังงานของข้อความรักของชาวพิจิกนะคะ คนรักหรือ soulmate คู่รัก true love ของชาวพิจิกมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อยสิข้อความรักของชาวพิจิกมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง คนรักหรือ true love ของชาวพิจิกมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างคะขอดูหน่อยสิ คนรักคู่รัก Soulmate True Love ของชาวพิจิกมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ Soulmate และ True Love ของชาวพิจิกมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อย ว้าว ว้าว มีพวกคนที่แบบว่าเป็นลักษณะของคนที่รอการเรียกหากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งด้วยอยู่ตรงนี้แหละ อืม เหมือนคนที่แบบว่า realize finally you realize that uh, you love her or you love him so much อะไรแบบเนี้ย you care for her so much เหมือนคล้ายๆกับบางคนในที่สุดก็ได้ตระหนักรู้ว่า เฮ้ย เราแคร์คนนี้หรือเรารักคนนี้อ่ะเออหรือแบบเราไม่ลืมคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีคนที่มีพลังงานแบบนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ ไม่เออใครที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกไม่ต้องกังวลนะไอ้ที่ไข่แปลภาษาไทยเมื่อกี้ก็คือความหมายที่พูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้แหละนะคะ ไหนดูข้อความปิดท้ายหน่อยนะคะ ข้อความปิดท้าย True Love หรือ Soulmate True Love หรือ Soulmate ของชาวพิจิกมีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยสิขอดูหน่อย ว้าว ดูนะคะ ไพ่มันมีพลังงานนี้ชัดมากๆ ไพ่ในกล่องของคุณมีพลังงาน energy ห้าดาบกับห้าดาบ แล้วก็ไพ่ปิดห้าถ้วยใช่ป่ะ ไพ่มีพลังงาน I I wasn't exactly ready yet so I ran ไพ่เป็นพลังงาน energy อดีต เพราะฉะนั้น energy อย่างนี้อย่างที่ไข่บอก มันมีคนที่แบบว่าวิ่งหนีหายกันไป วิ่งจากกันไป เงียบหายกันไป ห่างกันไป เลิกลากันไปอะไรแบบนี้ด้วยไพ่มี energy นี้นะคะ you are my best friend มีคนตรงนี้ที่เป็นคู่รักที่มีความรู้สึกผูกพันกันมาก หรือมีความสนิทกันมาก ไม่ใช่แค่พลังงานลักษณะของความรักที่เป็นลักษณะของชู้สาวเท่านั้น แต่มันมีความลักษณะของ energy ที่เป็นพลังงาน best friend อยู่ตรงนี้ด้วยไพ่มีพลังงานนี้ด้วย I hate that I love you เนี่ย อย่างที่บอกเลยมันมีคนตรงเนี้ยที่ในที่สุดก็ได้รู้ว่า เฮ้ย เรารักเธอนะ เออผมผมหรือผมหรือฉันรักคุณนะ หรือแบบว่าได้เรียนรู้บางอย่าง เพราะมันเป็นไพ่ที่มี spiritual teacher อยู่ตรงนี้ด้วยแฝง มีคนตรงนี้ที่เหมือนคล้ายๆกับว่า บางทีก็ต้องยอมรับว่าแบบ เฮ้ย เราเราแคร์เธอนะ หรือว่าเฮ้ยเขาแคร์เราอะไรแบบนี้มันมีพลังงานสองคนที่แบบ ในที่สุดก็ต้องยอมรับอะไรแบบนี้นะคะ เออ เพราะมันมีไพ่สถานที่ว่า I hate that I love you คำว่า I hate คือเหมือนคล้ายๆแบบว่า มันเป็นลักษณะของคนที่ไม่อยากจะ admit หรือไม่อยากจะยอมรับความรู้สึกของตัวเองด้วยงานนี้ด้วยค่ะ I think often of wanting to see you เนี่ย มันมีคนตรงนี้ที่ต้องต้องบอกตรงนะ ว่ามันมีคนที่อยากเจอพวกคุณค่ะชาวตุลอืม มันมีคนตรงนี้ที่อยากจะเจอชาวตุลบ่อยๆ มาก ๆเลย มันมีคนที่คิดถึงชาวตุลบ่อยๆ มันมีคนที่อยากจะเจอชาวตุลโดยเฉพาะพวกคนที่แบบว่า อย่างเช่นคนที่เป็นอดีตหรือเคยเกี่ยวข้องกันสำหรับบางท่านด้วย แล้วเป็นพวกบางคนที่แบบว่ามันเหมือนยังมีใจหรือมันเหมือนคล้ายๆกับว่า ยังลืมเรื่องราวในอดีตของกันไม่ได้อะไรแบบนี้ เออ เนี่ยมันมีพลังงานลักษณะแบบนี้ เห็นเห็นไพ่ขึ้นมาชัดมาก ต้องบอกว่า energy ตรงเนี้ย คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พวก True Love ของบางคู่ตรงนี้ของพิจิกอะ่ะ เป็นพวกคนที่เป็นอดีตที่มีการที่ว่ารอโชคชะตาเหวี่ยงกลับเข้ามาด้วยนะคะ เพราะมันมีไพ่ calling แล้วมันก็มีไพ่ลักษณะ energy ของไพ่เอ่อสองถ้วยแบบนี้ แล้วมีไพ่ลักษณะของ energy strength ด้วยอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเค เรียบร้อย เอาพลังงานมาให้แล้วของชาวพิจิก ไพ่ True Love ขึ้น ไพ่สองถ้วยขึ้น ปังมากค่ะ อ่ะโอเค ใครที่ต้องการจะดูคลิปอื่นๆ ก็รอติดตามนะ เดี๋ยวพลังงานบวกๆของ Energy Random มาให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช แอล ดี โอ แซด ขอบคุณสำหรับผู้ที่พร้อมจองคิวเท่านั้นถึงแอดมา ถ้าไม่พร้อมอย่าแอดมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวดูมีคนหิวนม เพิ่งป้อนของกินไปหิวนมอีกแล้วเอเดน บ๊ายบายนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ รักและคิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย